สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junk with Jeab ค่ะจะเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นเอาเวลาว่างหลังเลิกงานกับวันหยุดมาเปิดร้านขายของออนไลน์ร้านหลักๆของเจี๊ยบจะอยู่บน eBay กับ Etsy และเจี๊ยบก็มีร้านน้ำจิ้มบ้างกระจุกกระจิก เพื่อนๆใกล้สิ้นเดือน 11 เดือนพฤศจิกายนกันแล้วที่ร้านเป็นยังไงบ้างคะของเจี๊ยบวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะยอดขายช่วงวันที่ 21 ถึง 27 ค่ะเป็นเวลาทั้งหมด 7 วันหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ นะคะนี่คือโพยของ 7 วันที่จะเล่าให้ฟังซึ่ง หลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างน่าพอใจเพราะว่าขายออกค่อนข้างที่จะเร็วนะคะซึ่งเร็วของเจี๊ยบในที่นี้คือไม่เกิน 60 วันค่ะมีหลายตัวมากที่ขายออกค่อนข้างจะเร็วนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากวันแรกนะคะเพื่อนๆวันที่ 21 พฤศจิกายนเจี๊ยบขายได้ทั้งหมดเนี่ย5รายการค่ะจะยกมาเล่าให้ฟัง2รายการที่ถือว่าขายออกค่อนข้างจะเร็วนะคะ ตัวแรกค่ะขายได้อยู่บน Etsy เพื่อนๆบอกก่อนนิดนึงถ้าเกิดว่าใครเพิ่งจะมาฟังกันเป็นครั้งแรกนะคะ สินค้าของเจี๊ยบที่ขายบน Etsy เนี่ย 100% เป็นสินค้าที่จับต้องได้นะคะเจี๊ยบไม่ขายพวกงานปริ้น งานมีเดียพวกนี้จะไม่มีทุกอย่างของเจี๊ยบที่ขาย 100% จับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นงานเก่าค่ะอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีก็คือเป็นเข้าขายว่าเป็นงานวินเทจนะคะเจี๊ยบไม่ทำพวกแบบว่างานแฮนด์เมดหรือว่าพวก วัตถุดิบเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยไม่มีทุกอย่างของเจี๊ยบคือซื้อมาแล้วก็ขายไปเป็นงานเก่า 100% จับต้องได้นะคะย้ำอีกทีนึง ตัวนี้เนาะบน Etsy เป็นเน็กไทค่ะเพื่อนๆอยากให้ดูดีไซน์ใกล้ๆนิดนึงน่ารักมากเลยอะ <laughs> เป็นกวนค่ะน้องหมานั่งเล่นไพ่กันและตัวนี้มีแอบโกงเพื่อนๆดูเห็นไหมเขาแอบมีแอบส่งใต้โต๊ะกันนะคะจะรู้สึกว่าเขาน่ารักจังเลยอะน่าเอ็นดูนะคะ ก็ตัวนี้ keyword หลักๆที่เจี๊ยบใช้ก็นั่นแหละเป็นโป๊กเกอร์ก็คือไพ่อะเนาะ poker card คาสิโน แล้วก็ funny แบบว่าขำๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะคะ ก็ตัวนี้นะต้นทุนเจี๊ยบมา1เหรียญขายได้อยู่ที่ราคา18เหรียญ75เซนต์กำไรกลมๆประมาณ17เหรียญ75เซนต์ค่ะตัวนี้เจี๊ยบลงไปแค่43วันก็ขายออกเลยนะคะคือถือว่าค่อนข้างที่จะเร็ว คือเพื่อนๆด้วยความที่สินค้าเจี๊ยบบน Etsy เนี่ยเป็นงานเก่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่จะมาตามหาสินค้าเก่าแก่สะสมหายากเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเหมือนคนที่ตามหาพวกงานแฟชั่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เจี๊ยบลงขายบน Etsy เนี่ยหลายๆตัวคืออยู่กับเจี๊ยบนานจนกระทั่งแบบว่า ลืมแล้วลืมอีกอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็จะมีบางตัวที่ขายออกเร็ว มันก็ไม่แน่เสมอไปเพื่อนๆมันอยู่ที่ว่าของของเราเป็นสิ่งที่ลูกค้ากำลังตามหาหรือเปล่านะคะก็บอกไว้จะได้เข้าใจตรงกันนะคะโอเคตัวนี้ออกเร็วเนาะ43วันคราวนี้ตัวที่2ค่ะ ที่ขายได้บนวันที่21ที่ยังอยากจะเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ยังคงอยู่บน Etsy ค่ะเพื่อนๆมาดูกัน เขาคือเสื้อยืดค่ะ เสื้อยืด Made in USA ตัวนี้เป็นงานเก่านะคะ ปริ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าออกแนว เรียกว่าอะไรอะสมัย เนี่ยค่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรดีเพื่อนๆแบบเป็น นี่เป็นรูปม้าเนาะแล้วก็เป็น เสื้อเกราะคือยุคทหารโบราณ อะไรพวกนี้เพื่อนๆสงครามโบราณอะไรพวกนี้นะคะ ต้นทุนจะมา1เหรียญขายได้อยู่ที่ราคา24เหรียญกับ85เซนต์ค่ะกำไรประมาณ23เหรียญกับ85เซนต์ตัวนี้ใช้เวลาขาย60วันพอดิบพอดีเลยตัวนี้นะเพื่อนๆเจี๊ยบลงคือทุกอย่างสินค้าของเจี๊ยบจะเริ่มจากบน eBay แล้วก็ค่อยขยายมาลงที่เว็บ ร้านอื่นๆของเจี๊ยบนะคะตัวนี้นะทุกร้านที่เจี๊ยบลงอ่ะลูกค้ามามีคนมากดไลค์กดชอบเยอะมากนะคะคือเยอะมากเจี๊ยบมีความรู้สึกว่าต้องขายได้สินะจะช้าจะเร็วไม่รู้แต่ว่ามันมีคนชอบเยอะมากอะค่ะนะคะก็ปรากฏว่าเนี่ยแหละมีคน ใจกล้าที่ Etsy มาซื้อไปนะคะ eBay คนกดไลค์เยอะมากแต่ไม่ซื้อ เนี่ยแหละเพื่อนๆอยากจะบอกว่าบางทีนะยอดไลค์ยอดวิวมันไม่ใช่คำตอบของออเดอร์ค่ะมันไม่ได้แปลว่าถ้ายอดไลค์ยอดวิวเยอะแล้วออเดอร์จะตามมาไม่นะคะไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะกังวลว่าโหไม่มีคนมาดูเลยไม่มียอดวิวเลยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพื่อนๆบางรายการคนดูเป็นร้อยแต่ไม่มีคนกดซื้อก็จบใช่ไหมคะหรือบางรายการมีคนผ่านมาเจอมาดูแค่1คนแต่เขาตัดสินใจกดซื้อเลยก็จบเหมือนกันถูกไหมคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลจนเกินไปถ้ายอดวิวหรือว่ายอดไลค์ของเราจะต่ำนะคะอันนี้บอกจากประสบการณ์ตรงที่เห็นมาตลอดเลยนะคะ โอเคเพื่อนๆต่อไปนะ วันที่22เมื่อกี้วันที่21นะคะขายได้5รายการเล่าให้ฟัง2รายการเข้าขายสินค้าออกเร็วภายใน60วันวันที่22ขายได้1รายการค่ะแล้วก็เข้าขายสินค้าออกเร็วนะคะ เขาขายได้อยู่บน Poshmark ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังเจี๊ยบมาก่อน Poshmark เป็นหนึ่งในร้านน้ำจิ้มของเจี๊ยบค่ะเป็นร้านน้ำจิ้มที่ ถือว่าค่อนข้างจะขายดีพอสมควรนะคะตัวนี้ สินค้าทุกตัวอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเจี๊ยบลงบน eBay แล้วเจี๊ยบก็ขยายมาลงตามร้านน้ำจิ้มต่างๆของเจี๊ยบนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเพื่อนๆยังไม่ขาย Poshmark เนี่ยไม่เป็นไรค่ะขอให้รู้ว่าสินค้ามันมีความเหมือนกันใกล้เคียงกันระหว่าง eBay และ Poshmark นะคะคือ Poshmark เขายังเปิดไม่ถึงยังไม่ go inter มากค่ะยังอยู่แค่โซนอเมริกาแคนาดาแถวนี้เท่านั้นเองนะคะแต่ฟังไว้เป็น reference ได้อย่างแน่นอนเพื่อนๆตัวนี้ค่ะเขาเป็นงานญี่ปุ่นเจี๊ยบได้มาจากประเทศไทยของเราค่ะเห็นไหมมีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นมาเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ยังแพ็คมาค่ะ ไม่ใช่ยังแพ็คเขาเรียกอะไรยังอยู่ในภาชนะ <laughs> ยังอยู่ในยังซีลมานะคะคือยังไม่ได้มีการเปิดใช้นะคะตัวนี้เจ๊ก็บอกเขาว่ามันเป็นงานเก่าแต่ว่ายังไม่เคยมีการเปิดใช้ก็ให้เขาเห็นว่าเนี่ยค่ะซีลมาเรียบร้อยนะคะมีสกอตเทปแปะมาเรียบร้อยคือยังไม่มีการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นพวงกุญแจนะคะเพื่อนๆเป็นตัวอะไรอะ ตัวผู้ร้ายในแบบว่าพวกมด X อะไรอย่างงี้ไหม <laughs> คนที่เป็นแฟนการ์ตูนญี่ปุ่นน่าจะรู้จักเนาะ เจี๊ยบไม่รู้จักเราจะต้องหาข้อมูลเอาค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา 25 เหรียญ กำไรประมาณกลมๆนะคะ 24 เหรียญค่ะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 55 วันเท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ วันที่ 22 ขายได้แค่ 1 รายการก็ไม่เป็นไร ต่อไปค่ะ วันที่ 23 กันบ้างนะคะ ขายได้ทั้งหมด 3 รายการค่ะ แต่ว่าเข้าขายสินค้าออกเร็วแค่ 1 รายการ แต่มีตัวหนึ่งที่ อยากจะเล่าให้ฟังถึงแม้ว่าเขาจะขายออกไม่เร็วก็ตามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นสินค้า ที่ขายบน eBay เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ยี่ห้อ L'Oreal ซึ่งก็เป็นยี่ห้อแบบทั่วไปเนาะ ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมาย หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ บ้านเราก็มีใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยที่จะตัดสินใจซื้อเขามาเนี่ยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีจุดขายที่ เจี๊ยบคิดว่า น่าจะมีคนอยากได้เพื่อนๆ <laughs> เขาเป็นครีมสำหรับคนอายุ 65 บวกค่ะ นี่ค่ะนะคะ 65 บวก นี่เป็นอายุนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนเป็นเซตนะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เจี๊ยบตัดสินใจซื้อเขามานะคะ คือต้นทุนมาไม่ได้ต่ำอะไรมากมาย แต่เจี๊ยบรู้สึกว่า ยังไงก็ได้กำไรแหละ ยังไงเจี๊ยบก็ต้องขายได้ราคาที่มากกว่าต้นทุนอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่าจุดขายตรงนี้ค่ะ อายุ 65 บวกบวก เจี๊ยบรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรสินค้าที่ตอบโจทย์ของแต่ละอายุอ่ะเพื่อนๆบางทีมันก็ไม่ได้มีเยอะเนาะคนอายุ 60 กว่าแล้วแต่ก็ยังอยากดูดีอยากสวยใช่ไหมคะมันก็ ถ้าเรามีสิ่งที่ตอบโจทย์เขาได้โอกาสที่จะขายได้ก็น่าจะมีอันนี้เป็นความคิดนะคะก็ขายได้จริงๆค่ะเพื่อนๆรอนิดนึงแต่ก็ขายได้ค่ะ ตัวนี้นะต้นทุนเจี๊ยบมาอย่างที่บอกว่าไม่ถูกเนาะ15เหรียญค่ะคือเจี๊ยบไปซื้อจากร้านขายของ ใหม่นะอันนี้คือไม่ใช่ของเก่านะเพื่อนๆเป็นงานใหม่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นร้านที่อเมริกาเขาจะมีร้านที่แบบว่าเอาของดีๆของใหม่ๆเนี่ยมาขายลดราคาจะมีอยู่เรื่อยๆนะคะก็ตัวนี้เนี่ยต้นทุนเจี๊ยบเป็นเซ็ตเนี่ย15เหรียญนะคะขายได้อยู่ที่ราคา36เหรียญ95เซนต์ค่ะกำไรกลมๆประมาณ21เหรียญกับ95เซนต์ใช้เวลาขายค่อนข้างจะนานค่ะคือประมาณ5เดือนนะคะคือนานแต่ก็ไม่ได้นานที่สุดเนาะคืออย่างที่เจี๊ยบคิดแหละจะคิดว่าจะคิดถูกนะคือ จุดขายของเขาคือเป็นครีมสำหรับ คนอายุ 65 บวกขึ้นไปซึ่งเจี๊ยบรู้สึกว่า ตรงนี้เรื่องของ demand supply เรื่องของเขาเรียกว่าอะไร คนที่อยากได้น่าจะมีอยู่พอสมควรแต่คนที่มาขายอาจจะยังไม่ค่อยมีนะเพราะว่าตัวกลุ่มสินค้ามันค่อนข้างแบบเป็น niche market คือมันเฉพาะกลุ่มลงไปนะคะเพื่อนๆตัวนี้ โอเคตัวนี้เนาะ ตัวแรกนะคะขายได้3รายการตัวแรกที่เล่าให้ฟังเพราะว่าอยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องของจุดขายนะคะ ถึงว่าจะขายออกไม่ได้เร็วจนเกินไปก็ตามนะคะ ตัวที่2ที่อยู่ในกลุ่มสินค้า คือขายได้ในวันที่23แล้วก็ขายเร็วอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยนะคะนั่นก็คือ นี่ค่ะ กลับไปที่ Etsy อีกแล้ว เป็นเน็กไทอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะแบบขายออกเร็วมาก อยากจะให้ดูใกล้ๆค่ะว่าดีไซน์ pattern print เขาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะต้องเอียงคอดูนิดนึงนะคะ <laughs> เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับคริสต์มาสอะเนาะ ก็คือว่าเนี่ยค่ะเป็นเกี่ยวกับวันประสูติของพระเยซูนะคะ ถ้าดูตามรูปเนี่ยก็คือคอนเซปต์ตรงเนี้ยนะคะ ก็คือเจี๊ยบเห็นปุ๊บนี่รีบคว้าเลยรู้ว่าขายได้แน่นอนจะคริสต์มาสปีนี้หรือปีหน้าหรือปีไหนไม่รู้ แต่ว่าด้วยคอนเซปต์เขาเนี่ยขายได้อย่างแน่นอน และเป็นงานเก่า แล้วก็เป็นงานผ้าไหมนะคะ คือรู้ว่าขายได้แน่นอนเพื่อนๆ <laughs> งานเทศกาล งานที่มันเกิดทุกปีมันต้องขายได้แหละเพื่อนๆ แต่ถ้าเราโชคไม่ค่อยดีเราอาจจะต้องรอปีหน้าปีนู้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเจี๊ยบโชคดีค่ะ รอบนี้ไม่ต้องรอนานเลย ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญกับ 31 เซนต์นะคะ กำไรกลมๆประมาณ 18 เหรียญกับ 31 เซนต์ ตัวนี้ลงไป 5 วันก็ขายได้เลยค่ะเพื่อนๆ 5 วันเท่านั้นเองก็ขายได้เลย ซึ่งเจี๊ยบรู้สึกว่าอันนี้แบบมันใช่มากอะคือด้วยคอนเซปต์ด้วยต่างๆเนี่ยมันใช่ และเทศกาลคริสต์มาสกำลังจะถึงภายในไม่ถึงเดือนแล้วเพื่อนๆเนาะ ก็อันนี้ถือว่าเราตัดสินใจถูกนะคะ แล้วก็โชคดีด้วยแหละเพื่อนๆ เอาจริงๆ เพราะว่าก็คงไม่มีเจี๊ยบคนเดียวที่ขายไทยหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าด้วย keyword ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ลูกค้ามาเจอกับของของเรา แล้วเขาก็ตัดสินใจซื้ออย่างง่ายดาย นี้เจี๊ยบรู้สึกว่ามันก็หลายๆอย่างบวกกันเพื่อนๆเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ จบไปนะคะ วันที่ 23 ขายได้ 3 รายการ เล่าให้ฟังไป 2 รายการนะคะ ต่อไปวันที่ 24 ค่ะ ขายได้ 2 รายการ อยู่ในกลุ่มออกเร็ว 1 รายการนะคะ ก็คือนี่เลย ขายได้บน Etsy อีกแล้วค่ะ 7 วันนี้ Etsy ค่อนข้างจะขายดีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ย ช่วงปลายปีเนี่ยนะจะเป็นช่วงที่ Etsy ขายค่อนข้างจะดีสำหรับเจี๊ยบ เพราะว่าลูกค้าก็จะเริ่มเข้ามาหาของเหมือนกับเป็นของขวัญนะเนาะ ก็จะเป็นของเก่าแก่ของสะสมของหายากของที่เขาอาจจะรู้ว่าญาติพี่น้องครอบครัวกำลังมองหาอยู่ของที่มันแบบว่าเฉพาะกลุ่มของที่ไม่ใช่แฟชั่นอะไรเงี้ยเพื่อนๆ คือที่ผ่านมานะเป็นอย่างนั้นมาตลอด แล้วปีนี้เจ๊ก็แอบลุ้นว่า Etsy จะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าดูมีความเงียบเหงากว่าปกตินะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะกลับมาคึกคักนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดี คราวนี้เพื่อนๆวันที่ 24 เนาะ มีเมื่อกี้พูดไปแล้ว 2 รายการ ออกเร็ว 1 รายการก็คือ นี่ค่ะ <laughs> เป็นพี่หมูเนาะ แอบเซ็กซี่นิดนึงเพื่อนๆดูซิเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ <laughs> ดูสิคะเนี่ยอลางชางมากเลยเพื่อนๆนะ <laughs> ตรงนี้ค่ะ จุดขายอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะก็จะมีเทศกาล มีช่วงเฉลิมฉลอง เป็นช่วงที่คนจัดงานปาร์ตี้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อันนี้เจ๊ก็เข้าใจเนาะ เดาเอาว่า เขาก็คงเอาพี่หมี พี่หมู <laughs> ไม่ใช่พี่หมี นี่มันพี่หมู เนาะ เอาไปแบบว่าตั้งโชว์ให้รู้ว่าเนี่ย it's party time ให้รู้ว่านี่เป็นเทศกาล เป็นช่วงของงานปาร์ตี้อะไรเงี้ย คือเอาไปตั้งโชว์ในงานปาร์ตี้อะไรเงี้ย เจ๊ว่าเขาก็ น่ารักแล้วก็ น่าเอ็นดูเนาะ ทำไมต้องโปด้วยไม่เข้าใจ <laughs> นะคะเพื่อนๆ ก็เนี่ยแหละ ตามนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา 25 เซนต์ จริงๆตัวนี้เนี่ย วันนั้นไปเดินจำได้เลย เพราะว่า เหมือนที่ร้านเขาขายของเก่าเนี่ย อุ๊ย รูปหาย เขาแบบกำลังโละสินค้าขายและสินค้าแบบเก่าๆทิ้งเลยมาเนี่ยค่ะ แล้วเจี๊ยบก็ไป คุยๆ ก็เจอ ก็น่ารักดีนะ อย่างที่บอกว่าเนี่ยเขามีคอนเซปต์เนี่ย party time เนี่ยค่ะ แล้วก็พี่หมูแกก็น่ารักอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าอาจจะแอบโป๊ไปสักนิดนึงอะนะคะ เจ๊ก็ว่า เอามาลองดูแล้วกัน เขาไม่ได้แบบขายแพงด้วยอะ ขายได้อยู่ที่ราคา 17 เหรียญกับ 25 เซนต์ค่ะ กำไรกลมๆประมาณ 16 เหรียญกับ 75 เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายเพียงแค่ 42 วันเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่ลงไป คือ เจ๊ก็แอบลุ้นอะเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่ามัน party time เนาะ อาจจะมีคนอยากได้ไปตั้งโชว์ที่งานปาร์ตี้หรือเปล่า ก็แอบลุ้น แอบคิดบวกว่ามันน่าจะขายได้แหละอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ ก็ขายได้จริงๆ แล้วก็ค่อนข้างจะเร็วด้วย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ วันที่ 25 พฤศจิกายน ขายได้แค่ 1 รายการเท่านั้นเอง แต่ว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มออกเร็วค่ะ แล้วเขาก็ยังคงขายได้อยู่บน Etsy ค่ะ Etsy ขายดีจริงๆ สัปดาห์นี้ที่ผ่านไปนะคะ เพื่อนๆ เป็นเรื่องที่ดีมากเลย เป็นเสื้อยืดค่ะ Star Wars นะคะ เป็นงานเก่าตัวนี้ตั้งแต่ปี 90 กว่าๆนะคะ มีคนให้มาค่ะ เจ๊ก็เลยรู้ว่าเป็นงานเก่าจริงๆ ตัวนี้นะคะ คือเพื่อนๆ ถ้าเรารู้จักใครนะ เราไม่ต้องอายที่จะบอกเขาว่าเราเป็น reseller นะ ว่าเราขายของออนไลน์อยู่ เพราะว่าบางทีก็จะมีคนที่แบบว่ามีของเก่าที่บ้านที่อยู่ในระหว่าง เอาไปทิ้งหรือว่าเอาไปบริจาคใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเราเนี่ยนะ บอกเขาว่าเราขายของมือสองอยู่ เขาระหว่างเอาไปทิ้งเอาไปบริจาค ถามว่าถ้าเขารู้จักเราทำไมเขาจะไม่ให้เราล่ะใช่ไหมคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ ที่เราจะได้ของฟรีเนาะ แล้วก็อาจจะขายได้อะ เพื่อนๆลองดู ไม่ต้องเขินค่ะ ที่จะบอกใครๆว่าเราขายของออนไลน์อยู่นะคะ เพราะว่าเจี๊ยบเนี่ยโชคดีได้ของฟรีมาเยอะต่อเยอะแล้วค่ะ คืออย่างเสื้อผ้าเพื่อนๆมันก็จะมีคนที่ ว่าโอเคเสื้อผ้าเก่าไม่อยากใส่แล้ว อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่มันก็จะมีคนที่แบบว่า อ้วนขึ้นผอมลงอะไรเงี้ย แล้วก็เสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกว่าระหว่างเอาไปทิ้งกับเอาไปบริจาคให้เราดีกว่าเนาะเพื่อนๆนะคะ โอเค ต้นทุนเจี๊ยบมา เจี๊ยบใส่ไว้ 1 เหรียญนะคะ จริงๆมันไม่ถึงหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าได้มาฟรี ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไว้ 1 เหรียญ ขายได้ที่ราคา 23 เหรียญกับ 25 เซนต์นะคะ กำไรกลมๆประมาณ 22 เหรียญกับ 25 เซนต์ค่ะ ตัวนี้ขายออกหลังจากที่ลงไปเพียงแค่ 46 วันเท่านั้นเองนะคะ คือไม่ถึง 2 เดือน 46 วันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็ว และอีกอย่างหนึ่งคือบน Etsy โดยมากอะ เจี๊ยบไม่ค่อยคาดหวังว่าเขาจะออกเร็ว เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นของเก่าแก่สะสมหายาก อยู่กันมาระยะหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องปกติ หลายๆครั้งออกเร็วรู้สึกว่าเราโชคดีนะคะ แต่ก็คือว่าทุกครั้งที่ลงไปก็จะไม่ได้แบบมานั่งคิดว่าต้องออกเร็วต้องออกเร็วอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าเรารู้จักธรรมชาติของสินค้าเราค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคเพื่อนๆ อันนี้คือวันที่ 25 นะคะ ต่อไปวันที่ 26 ค่ะ ขายได้ 2 รายการ แล้วก็ออกเร็วทั้ง 2 รายการเลยเพื่อนๆ ตัวแรกนะคะ eBay เป็นกางเกงยีนส์ผู้ชายยี่ห้อ BKE ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นแบรนด์ที่ขายค่อนข้างออกเร็วและราคาค่อนข้างจะดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหายากนิดนึงไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ขายดีขายได้ราคานะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 4 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 35 เหรียญกับ 69 เซนต์ กำไรประมาณ 31 เหรียญกับ 69 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 35 วันเท่านั้นเองค่ะ เดือนกับนิดหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งที่ขายได้อยู่บนวันที่ 26 แล้วก็ออกเร็วก็คือ กลับไปที่ Etsy กันบ้างค่ะ เป็นเสื้อยืดค่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ ไซส์ 2X นะคะ อยากให้ดูกราฟิกนิดนึงค่ะ คอนเซปต์เกี่ยวกับ อินเดียนแดงเนาะเนี่ยค่ะ มีขนนกแล้วก็นี่คือชื่อเผ่าเชโรกีนะคะ มีมงมีม้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคือคอนเซปต์เขาน่าสนใจนะคะ ตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 19 เหรียญกับ 30 เซนต์ กำไรประมาณ 18 เหรียญกับ 30 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 45 วันเท่านั้นเอง ซึ่งส่วนตัวเจี๊ยบแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเร็วค่ะสำหรับสินค้าเก่าๆที่ขายบน Etsy นะคะเพื่อนๆ ก็โอเควันที่ 26 ขายได้ 2 รายการ ขายเร็วทั้ง 2 รายการเลยค่ะ ต่อไปค่ะวันสุดท้ายที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะ ออเดอร์เจี๊ยบเป็น 0.00 ค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรเลยค่ะ เป็นไปตามที่คาดไว้ เพราะว่า 27 พฤศจิกายนเป็นวันขอบคุณพระเจ้าเป็น Thanksgiving Day ของทางนี้ค่ะ ผู้คนก็จะส่วนมากคือทำกับข้าวกันนะคะ ไปแฮงเอาท์กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่มีเวลามานั่งช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคาดไว้แล้วค่ะ ว่าออเดอร์ต้องน้อยมาก หรือถ้าไม่มีก็คือ ไม่ตื่นเต้นค่ะนะคะ เป็นไปตามนั้นจริงๆเลยเพื่อนๆ ก็โอเคค่ะ ยอดขายบางส่วนของเจี๊ยบเนาะ ช่วงวันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนค่ะ เป็นเวลา 7 วัน ทำท่าเหมือนจะดีเนาะ แต่ว่ามีวันที่ 27 ค่ะ ออเดอร์เป็นศูนย์ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ตื่นเต้นไม่ผิดหวัง เพราะว่าคาดเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆกำลังจะสิ้นปีเข้ามาเต็มทีแล้ว แล้วยิ่งใกล้คริสต์มาสแล้วเนาะจากนี้ไปคือไม่ถึงเดือนแล้วเพื่อนๆเข้าใจว่าออเดอร์น่าจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ดีก็ไม่ต้องรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะท้อแท้จนเกินไป เพราะว่าตอนนี้นะเพื่อนๆ ทุกร้านในอเมริกาเนี่ยนะ เดินไปทางไหนมีแต่ป้าย sales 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 เต็มไปหมดเลยนะคะ ขายได้เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ถ้าขายไม่ได้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะ เอาใจช่วยทุกๆคนเลย ขอให้ขายดีรับสิ้นปีกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจี๊ยบด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ นานๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ